มา
ใบตองหาหายากใบตองน่ะ
อ่ะอันอันนี้ อันนี้ขายอะไร
ห้าลูกยี่สิบ
ห้าลูกยี่สิบ
จ้า
อันนี้กล้วยปิ้งเนาะ
กล้วยปิ้ง
มีมีอะไรปิ้งหนึ่งมีกล้วยปิ้งข้าวโพดย่างมันย่าง
มีข้าวโพดย่างมันย่าง
อันนี้เขาอันนี้อะไรนะมันมันย่างมันเผา มีถั่ว อันนี้ขายตอนนี้หรือขายหรือไว้ปิ้ง
ขายเหมือนกัน
นี่อันนี้หวีเท่าไหร่
ยี่ยี่ห้าสามสิบนี่สามสิบแบบนี้ยี่ห้า
ยี่ห้า อันนี้จักบาท
ยี่สิบ
ยี่สิบอันนี้ล่ะ
ยี่สิบฟองละยี่สิบ
ยี่สิบ อันนี้ห้าลูกยี่สิบ
ใช่
อันนี้
สิบห้า
พักสิบห้าบาท ตอนนี้เราอยู่แถวบ้านบ้านยายบีเนาะ
สี่แยกบ้านยายบี
เอกบ้านยายบีครับป้าชื่ออะไรคนขายเนาะ
อยู่สาครจ้ะ
พืชสาครครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนของขายไปเรื่อยเนี่ยกลางวันก็ขาย หรือแล้วแต่นาเขาของมีอะไรก็ขายไปเรื่อย
ใช่ใช่เลยแต่นา
ซื้อไปให้ใครกินนี่น่ะ
ใบตอง
ซื้อไปให้
ใบตองมันหายาก
ให้คนรู้จักกิน <laughs> ใครเห็นผ่านไปก็แจกกัน
หนูจะหนูจะซื้อให้เองกินดูเนี่ย
อ่าได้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 โอเคครับอะไรว่า
แกไปอยู่ไหนเนี่ย
แล้วก็อยู่แถวแถวนี้แหละ
เนี่ย
ครับเอานำจิ้มแมวจิ้มแมวครับ
ไม่เห็นไหนขายของที่เลยลูกชายเอาไป
ผม เออ
เอาอะไรได้จ้ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเนี่ยอันกล่องหนึ่งอันนี้กล่องหนึ่งครับ
ลูกได้ไก่กันเนี่ย
จ๋า
จะลูกได้ไก่ไหมนี่ก็ไปทำหลุดได้ไก่นี่
ไก่ไหน
ไก่ไหนก็ไก่ลูกฉันหรอวะ
ครับสวัสดีครับ.